เฮ้ยปางเป็นไงบ้างสบายดีไหมไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
สบายดีค่ะพี่ต้าแล้วพี่ต้าสบายดีไหมคะ
โหเรียกได้ว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของพี่ต้าเลยนะ
โอ้ยจริงเหรอถึงว่าช่วงนี้หน้าตาสดใสเลยนะ
เออ แล้วนี่ปางพา
อ๋อนี่ค่ะอันนี้ลืมแนะนำโทษทีค่ะอันนี้น้องชายปังชื่อกรีนค่ะ
อ๋อ
สวัสดี
เพิ่งจบมา
อ๋อสวัสดี
ครับ
กลับมาจากอเมริกาเลยค่ะพี่ต้า
ครับน้องกรีนสวัสดีครับอ๋อเฮ้ยหนุ่มนักเรียนนอกเลยเหรอเฮ้ยขอจับมือนิดนึงดิ
ใช่
ครับ
ยินดีรู้จักเนอะแล้วตอนนี้จบจากจบที่นั่นมาจบอะไรมาล่ะครับ
ครับ ก็จบนั่นโลจิสติกมาครับพี่
อืม
อ๋อแล้วก็มาได้งานที่นี่
ใช่ ใช่เพิ่งเริ่มงานเลย
เฮ้ยเห็นบอกว่ากำลังบูมเลยนะโลจิสติกส์ในประเทศไทย
ใช่ครับ AEC กำลังเปิดครับพี่ธุรกิจนี้น่าสนใจมากๆเลย
เออ กันแล้วว่าไปได้ไกลพอสมควรเลย
อืม
ใช่ครับพี่
ใช่
ดีเลยเฮ้ยแต่ไม่ได้เจอปางตั้งนานเลยสวยขึ้นเยอะมากๆเลยนะ
โอ้ยพี่ต้าขอบคุณมากเลยค่ะไม่โหแต่จริงๆพี่ต้าก็ดูดีขึ้นนะใช่โหแบบยังหล่ออยู่เลย
เฮ้ยแบบ เฮ้ยจริงเหรอ นี่ 7-8ปีไม่ได้เจอกันนี่แบบโอ้โหสวยขึ้นเป็นกองเลยอ่ะ
โหเหมือนกันเลยค่ะพี่ต้าพี่ต้าก็ดูดีเหมือนเดิมเลยค่ะ
เออ เฮ้ยแต่เห็นบอกว่าเป็นแอร์โฮสเตสดีเนาะแล้วตอนนี้ได้บินยุโรปแล้วยังไง
จริงๆบินแล้วนะคะพี่ต้าใช่บินมาสักพักนึงแล้วค่ะพี่ต้าเพราะว่าก็จริงๆอายุงานปันก็ประมาณเกือบ8
อ๋อเหรอ อืม
ปีแล้ว
โอ
อ่าใช่แล้วทีนี้ก็คือแบบพอแต่พอถามว่าชอบยุโรปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็แรกๆไปก็ชอบนะแต่พอมาสักพักอะค่ะบินไปเรื่อยๆค่ะชั่วโมงบินมันนานมากค่ะพี่ต้า9
้ อืม ครับ
ถึง 10 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
โหนานเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วคือแบบพอบินไปเรื่อยเนี่ยรู้สึกเลยว่าสุขภาพของเราค่ะเริ่มแย่ลงแย่ลงใช่ก็เลยแบบตอนนี้ก็แบบกำลังเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันพยายามเลี่ยง
ใช่ไหมอืม
flight บินยุโรปอยู่
เหรอเอาแล้วบินอย่างเดียวเลยไหมหรือว่าทำอะไรอย่างอื่นด้วย
อืม จริงๆเมื่อก่อนปังเคยแบบหาอะไรทำนะคะพี่ต้าใช่เพราะว่าก็คือเนี่ยเคยร้านกาแฟแบบนี้ก็ลองเปิดดูนะ
เฮ้ยจริงเหรอทำอะไรอ่ะ อ๋อเห็นเขาฮิตฮิตมากเหมือนกันเลยเนาะใช่ไหม
ใช่เคยเปิดแล้วก็ ใช่ตอนนั้นฮิตมากค่ะพี่ต้าแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออลองเปิดดูแบบอยากรู้ว่าเออจะแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม เออแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนั้นพอเปิดตอนแรกที่เราอยู่ร้านเองเนี่ยถามว่าดีไหมดีมากเลยค่ะพี่ต้าแต่พอไปสักพักนึงเรากลับไปบินเหมือนเดิมเราก็ให้พนักงานนะคะจ้างพนักงานมาอยู่ร้านแทน
อืม อืม เออ
ซึ่งเขาก็คงไม่ได้ดูแลเหมือนที่เราเป็นเจ้าของร้านดูแลอะ
อ๋อเหรออืม
นึกออกไหมคะเขาไม่ได้ใส่ใจลูกค้าขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้มันก็ค่อยๆขาดทุนแล้วในสุดก็ปิดตัวไปน่าเสียดายใช่น่าเสียดายมากอืมใช่
อ๋อจริงดิอืม เหรออย่างนี้ก็เลยตอนนี้ก็คือบินอย่างเดียวเลยไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
จริงๆก็ บินอย่างเดียวค่ะตอนนี้แต่ว่าก็พยายามหาอะไรทำเนี่ยก็พยายามปรึกษาน้องอยู่ว่าเอออยากหาอะไรทำกันอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เพิ่งกลับมาอยากหาอะไรทำเพิ่มเหมือนกันค่ะพี่ต้าแต่ว่า
อืม อืม
พอเราคุยกันเหมือนยังไม่มีอะไรที่มันเหมาะสมอะค่ะเพราะว่าด้วยเรื่องของทุนเรื่องของอะไรแบบเนี้ยหลายๆอย่างเลยก็เนี่ยมองหาอยู่เหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่
เอองั้น
อืมใช่
กำลังมองอยู่ครับ
ดีเลยที่พี่ต้าโทรหาปลางแล้วพี่ต้าบอกเออตอนเนี้ยนอกจากที่พี่ต้าทำธุรกิจส่วนตัวที่บ้านเนี่ย
ค่ะ อืม
พี่ต้ากำลังทำโปรเจกต์หนึ่งกับรุ่นพี่ชื่อพี่เมฆอะนะครับเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากเลยเฮ้ยกรีนว่าดีไหมถ้าสมมติวันเนี้ยเราใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็โทรหากันได้เนี่ยกับคนสนิทสนิทเนี่ยโทรกันหากันได้ฟรี24ชั่วโมง
อืม
จริงเหรอครับ
โหย
เออแ
ก็ดีครับ
จริงเหรอ
ละเท่านั้นไม่พอนะถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะมีสินค้าหรือบริการเนี่ยที่เราสามารถดิวในการตัดพ่อค้าคนกลางแล้วเรามาทำการตลาดเนี่ยสามารถมีกำไรแบ่งกันน่าสนใจมากเลย
อืม
อืม
แต่คืออย่างนี้รายละเอียดอะมันค่อนข้างเยอะพี่ต้าเนี่ยเพิ่งมีโอกาสได้เข้ามาศึกษา อาจจะเล่าอะไรบางอย่างได้ยังไม่ครบถ้วนมากวันนี้พี่ต้าเลยให้รุ่นพี่พี่ต้าชื่อพี่เมฆเนี่ยนะครับที่เคยดิวงานกับเขาที่แบงค์ครั้งหนึ่งเป็นคนอัธยาศัยดีมากเลยแล้วก็พอพี่ต้าฟังเขาเนี่ยรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วเขาเนี่ยก็ได้ผลลัพธ์จากโปรเจกต์ตรงนี้แล้วนะเขาได้ประมาณเดือนละ100,000เลยอ่ะ
อืม ค่ะ อืม โอ้
ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะมาเล่ารายละเอียดได้ดีกว่าพี่ต้าก็เลยเดี๋ยวเนี่ยนัดละเดี๋ยวเขาใกล้จะมาละแต่ว่าอยากให้น้องกรีนแล้วก็ปรางสบายๆเนาะฟังแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค
ได้
ถ้าชอบเผื่อมีโอกาสดีๆทำด้วยกันเผื่ออาจจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ทำในครอบครัวก็ได้
ค่ะ อ๋อโอเคก็
อ่า
เนาะโอเค
ดีเลยเดี๋ยวลองให้น้องฟังด้วยกันได้เลยค่ะก็เนาะ
ดีเลยครับเนาะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะมาแล้ว
ค่ะโอเคได้
นะครับโอเคพี่เมฆมาพอดีเลยครับ พี่เมฆสวัสดีครับพี่เมฆ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้มาปางรุ่นน้องของต้าเองครับที่มหาลัยปัจจุบันเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็นี่น้องชายนะครับน้องกรีนเป็นน้องชายมาปาง
ครับ อืม สวัสดีครับน้องกรีนครับสวัสดีครับอืม
อันนี้ปางครับนี่พี่เมฆรุ่นพี่ต้าที่ต้าเล่าให้ฟัง
ครับสวัสดีครับ
นะครับ เนาะก็ไหนๆวันนี้พี่เมฆมาแล้วครับก็เลยอยากให้พี่เมฆเนี่ยมีโอกาสได้เล่าโปรเจกต์ที่ผมได้มีโอกาสได้ทำกับพี่ครับว่า
อืม
มันน่าสนใจยังไงเนี่ยจริงๆมะปรางเนี่ยเคยทำธุรกิจส่วนตัวมาก่อนนะครับเปิดร้านกาแฟนะครับลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็
อืม อืม
แต่ว่าติดในเรื่องของเวลาเพราะปัจจุบันเป็นแอร์ด้วยก็เลยไหนๆวันนี้พี่เมฆมาเนี่ยอยากให้พี่เมฆเล่าโปรเจกต์
อืม
Legacy ครับให้ฟังหน่อยว่า
อ๋อ
น่าสนใจแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ยังไงบ้างปางก็เลยชวนกรีนเนี่ยที่เป็นน้องชายเนี่ย เดินมาฟังด้วยกันเผื่อว่าได้ตัดสินใจพร้อมกันนะครับยังไงรบกวนพี่เมฆหน่อยแล้วนะครับ
โอ้ สุดยอดมากๆเลยเนาะนะครับก็จริงๆปัญหาหลักส่วนใหญ่ของแอร์โฮสเตสนี่ก็จะไม่ค่อยมีเวลาเนาะนะครับโหในวันนี้ก็โชคดีมากๆที่ได้มีโอกาสได้รับการแนะนำจากพี่ต้าเนาะนะครับเพราะต้าเนี่ยก็เป็นคนที่มีเป้าหมายในการทำธุรกิจมากๆเลยนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยในโปรเจกต์ที่เราร่วมทำกันเนี่ยนะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆนะครับตอนนี้เราอยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
S55 นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเล่าโมเดลผ่าน
ค่ะ
แฟ้มให้ดูกันละกันนะครับเดี๋ยว
พี่เมฆครับพอดีผมติดมาพอดีเลยครับพี่
อ๋อโหขอบคุณมากเลยครับต้า
ครับ ครับ
นะครับกลุ่มเราชื่อกลุ่มว่า S55 นะครับหรือว่า Cover Together เนี่ยนะครับจริงๆเรา ค่อยๆถักทอเครือข่ายของเราตรงนี้มาเนี่ยนะครับก็ร่วมๆ10 ปีแล้วเลยทีเดียวนะครับจนวันนี้เรามีเครือข่ายผู้บริโภคมากมายเลยในกลุ่มงานของเรานะครับซึ่งธุรกิจนี้ที่เราทำกันอยู่เนี่ยฮะเราจะเป็นคอนเซปต์ที่เราชวนกันมาเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อสินค้าที่มันจำเป็นต้องซื้ออยู่แล้วนะครับอุปโภคบริโภคนะครับรวมไปถึงบริการนะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้จับมือกับบริษัทที่ชื่อว่า Legacy
อือฮึ
นะครับจะเป็นตัวคัดกรองนะครับสินค้าและบริการที่ดีๆนะครับแล้วก็จะได้ส่งผ่านมาถึงมือผู้บริโภคในกลุ่มของเรานะครับซึ่งตอนนี้ในกลุ่มงานของเราเนี่ยขยายไปทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเริ่มต้นธุรกิจกับเราได้นะครับแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเนี่ยจะมีชุดสมัครนะครับ
อืม
ซึ่งในชุดสมัครเนี่ยก็จะมีสินค้าเริ่มต้นซึ่งตื่นเต้นมากนะครับเวลาเอาไปแนะนำให้กับใครเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยอยากจะใช้สินค้าเดี๋ยววันนี้ลองเอามาให้ดูเนาะสาธิต
อืม
ไม่พอดี
มีสินค้า
ให้ดูนะครับ
ผมติดมาด้วย
ให้ลองในชุดสมัคร
ใช่
ใช่ใช่
พี่ต้าติดมาพอดีเลย
อืม
แล้วต้าว่าสวยมากเลยปลา
แพ็กเกจดีมากเลย
อืมนะ
เนาะสวยเนาะ
ใช่นะครับ
เดี๋ยวต้าช่วยแกะให้ด้วยพี่เมฆ
ครับ
อืม
คือพอสมัครแล้วได้อย่างนี้เลยเหรอคะ
ได้อย่างนี้เลยครับเดี๋ยวพี่เมฆอธิบายนะครับ
นี่นะครับก็ เห็นไหมครับพอเปิดออกมาเนี่ยนะครับก็จะมีแคตตาล็อกนะครับจะมีคู่มือดำเนินธุรกิจว่าจะทำยังไงนะครับแล้วก็จะมีสินค้าทดลองให้เราใช้2อย่างนะครับซึ่งตัวที่ตื่นเต้นมากๆเลยเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ครับ Expert Cleansing Gel
อืมตัวนี้ชอบมาก
เนาะนะครับซึ่ง อันนี้ตื่นเต้นนะครับมันเป็นครีมเจลล้างหน้า
อ๋อ
นะครับซึ่งสามารถที่จะดึงนะครับเอาสิ่งสกปรกเนี่ยเอาออกมาได้อย่างล้ำลึกมากๆนะครับนี่เดี๋ยวเราลองทดลองดู
ต้าถือต้าช่วยต้าช่วย
นะครับอะไรตานะครับ
นะฮะ เอาเป็นของปางแล้วกันเนาะ
ค่ะ
โอเค
เราลองขีดปากกาบนหลังมือของเราลองดูนะฮะ
หลังมือก็ได้ มือก็ได้ อืม
อืม
นะฮะแล้วเราก็จะ
แล้วมันจะออกเลยเหรอะคะ
ใช่แล้ว นะฮะแล้วเราก็จะ
แล้วมันจะออกเลยเหรอะคะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
แล้วลองวนเราวนดูใช่
เราลองเอามือ วนๆนะครับ
อืม
บนหลังมือ
มันคือมันทำความสะอาดอย่างล้ำลึกเลยแต่ว่า
นะครับ
แล้วทำไง
เราลองเอามือ
มันยังให้ในเรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยยัง
วนๆนะครับบนหลังมือ
เฮ้ยมันเป็นเหมือนเยื่อๆเลยนะคะ
อืม
เห็นไหมครับ
อุ้ย
มันจะดึงหลุดออกมาอย่างนี้เลย
อืม
นะครับแล้วก็ยังมีสินค้าอีกตัวหนึ่งโดดเด่นมากๆนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นสเปรย์กันแดด
ติดมาพอดี
อ๋อ
นะ
เลยครับ
เหรอคะ
โอ้โหพี่ต้าสุดยอดมาก
อา ครับ
นะครับอันนี้ฮะก็จะคือปัญหาส่วนใหญ่ของผู้หญิงเนี่ยเวลาเราทาครีมกันแดดเนี่ยเราก็ต้องลงครีมกันแดดก่อนแล้วค่อยแต่งหน้า
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งในระหว่างวันเนี่ยเราก็หมดสิทธิ์แล้วที่จะเติมครีม
อืม
ใช่
กันแดดใช่ฮะแต่อันนี้จะเป็นสเปรย์นะครับที่มีอนุภาคเล็กมากถึง20นาโนเมตรนะครับสเปรย์เข้าไปที่ใบหน้าเติมได้ทั้งวันเลยทีเดียวนะครับก็ลองดูไหมนะครับ
ปัญหา อืม เดี๋ยวลองให้น้องบ้างลองดูดีกว่า
นะฮะ
เหนียวไหมครับพี่
ใช่
ไม่เหนียวไม่เหนียวด้วยนะและสบายมากๆนะครับเหมือนกับเป็นแค่ลมสัมผัสใบหน้าแต่ก็ยังกันแดดได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวลองสเปรย์ที่หน้ากรีนดูเนาะนะครับ เนี่ยแค่นี้นะครับเราก็สามารถ
เสร็จแล้วเหรอครับพี่
เสร็จแล้ว
อืม
นะแล้วมีกลิ่นหอมด้วย
เป็นไงบ้าง
อืม
นะ
เบามากเลย
หนักหน้าไหมจริงเหรอ
เบาบางสบายนะครับ
ไม่ได้ฉีด
ก็วันนี้เราก็แค่เปลี่ยนที่ซื้อแล้วเราจะมีรูปแบบการจ่ายเงินตอบแทนคืนกลับมาให้กับพวกเราอย่างเป็นธรรมชาติมากๆในส่วนตรงแผนการตลาดเนี่ยนะครับก็อยากให้ลองต้าลองเล่าดูนะครับ
ก็ ใช่เพราะจริงๆเนี่ยโดยส่วนตัวต้าเนี่ยครับมีโอกาสได้เข้ามาครับปรางแล้วก็
อืม
ค่ะ
พี่ต้าเนี่ยชอบคอนเซ็ปต์คือแผนเนี่ยมันไม่ได้ทำคนเดียวมันทำเป็นทีมแล้วมันเป็นแค่2สายงานนะครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเรามาดูเนี่ยเราก็รู้สึกเฮ้ยมันจะเหมือนเครือข่ายทั่วๆไปไหมแต่พอเข้ามาทำเนี่ยนะครับก็มีคนตอบรับเข้ามาเยอะมากด้วยเหตุผลง่ายๆคือมันไม่ได้มีแค่สินค้าอย่างเดียวมันมีบริการต่างๆเข้ามานะครับมันเลยทำให้เปิดช่องทางที่มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันแ
อืม อืม อืม
อืม
อืม
ค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะครับเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการเท่านั้นเองก็เลยรู้สึกว่าเปลี่ยนจากร้านสะดวกซื้อเนี่ยที่เราอาจจะซื้อสะดวกกว่าเปลี่ยนจากซื้อที่ห้างเราอาจจะซื้อถูกกว่าแต่เปลี่ยนมาซื้อที่
อืม
Legacy เนี่ยอาจจะซื้อแล้วทำให้เรารวยกว่าก็ได้
อ่า
นะมันก็เลยน่าสนใจเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยผ่านมาแค่ประมาณ1เดือนนะมีคนให้ความสนใจเนี่ยประมาณเกือบ30คนแล้วซึ่งพี่ต้าชวนไม่กี่คนเองมันเลยทำให้พี่ต้าเนี่ยมีรายได้ในเดือนแรกเนี่ยประมาณ10,000กว่าบาท
อืม อ
ก็เลยรู้สึกืว่าเฮ้ยมันน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยชอบมากเลยแผนเนี่ยทำงานกันเป็นทีมนะครับและมั่นใจเลยว่าถ้าเป็นแผนแบบนี้นะถึงแม้เราไม่มีประสบการณ์ที่พี่ต้าชอบสุดๆคือมันมีระบบ
ม อืม
สอนว่าทำอย่างไรด้วยนะครับแล้วก็มีอย่างโค้ชเนี่ยพี่เมธเนี่ยมาให้คำแนะนำก็เลยรู้สึกว่าอุ่นใจ
อืม ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเขาน่าจะช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จได้เนี่ยมั่นใจเลยนะไม่เกิน6เดือนเนี่ยรายได้100,000
อืม อืม
บาทกับโปรเจกต์นี้ตั้งว่าเป็นไปได้
อืม
แต่เป็น100,000ที่ลงทุนน้อยมากๆเลยปรางถ้าอยากให้ปรางดูว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีเนี่ยปรางลองศึกษาดูนะครับมั่นใจว่าไม่แน่6เดือนข้างหน้าเราอาจจะหยิบเงินแสนด้วยกันด้วยเนาะกินเนาะ
อืม อืมอืม
เออน่าเลยครับ
สุดยอดเลยนะครับก็เนี่ยนะฮะฟังดูแล้วน่าสนใจเนาะนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับการเริ่มต้นของเราเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เราไม่จำเป็นต้องไปเลิกอาชีพที่เราทำอยู่ด้วยนะครับสามารถที่จะสร้างรายได้ตรงนี้ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับซึ่งในกลุ่มเราเนี่ยนะครับชื่อว่า
อืม อืม
S55 เนี่ยเรามีระบบในการเริ่มต้นนะครับไม่ได้รีบมุ่งเน้นในการชวนคนเข้ามานะครับเราสำคัญให้ความสำคัญกว่าว่าเราชวนใครเข้ามาแล้วเราจะทำให้เขาเข้าใจได้ยังไงนะครับซึ่งเรามีกระบวนการที่ทำให้เราเข้าใจด้วยนะครับอย่างแรกเนี่ยเราจะมี DVD แผ่น Welcome นะให้เรากลับไปศึกษานะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ
แม่พอดีผมติดมาพอดีเลยครับ
อ๋อเยี่ยมมากเลยครับ
อ่าครับ
เนี่ยนะครับก็จะเป็น CD Welcome นะครับจะทำให้เราเนี่ยมีความรู้จักธุรกิจลักษณะแบบเครือข่ายแล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องราวของกลุ่มเรามากขึ้นว่าจะทำธุรกิจกันยังไงนะครับก็ความยาวสักประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยนะครับเปิดดูแล้วจะทำให้เราเข้าใจและเห็นภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ยนะครับก็ลองใช้สินค้าดูนะครับก็จะมีสินค้าให้เราเลือกหลากหลายนะครับแล้วก็จัดเวลาเข้ารอบประชุมกับเรานะครับแล้วก็จะมีชุด Starter Kit เนี่ยนะครับเป็นเซตนะครับให้เราสามารถศึกษาธุรกิจนี้ได้แล้วเราก็จะมีความเป็นมืออาชีพมากๆในธุรกิจนี้เนาะนะครับก็ยังไงนะครับเดี๋ยวจะมีไว้ให้กับมะปรางกับกรีนด้วย
อ่า
นะครับ
ดีเลยครับ
โอเคก็ยินดีมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับที่ได้มีโอกาสมาบอกเล่าเรื่องราวคอนเซปต์ของธุรกิจนะครับซึ่งก็ทิ้งท้ายไว้สุดท้ายเนี่ยนะครับโชคดีมากๆที่ได้มีโอกาสนะครับได้รับการแนะนำธุรกิจนี้จากพี่ต้านะครับเพราะต้าเนี่ยเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนมากๆนะครับในการที่จะสร้างธุรกิจนี้เนาะนะครับก็คาดหวังว่าเราจะได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันด้วยเนาะนะครับว่ายังไงยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ
ครับ อืม ครับ ขอบคุณมากครับพี่เมฆครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับยินดีครับต้า
ครับ เนาะฟังดูแล้วเป็นไงบ้างโอเคเลยเนาะ
ก็โอเคนะคะพี่ต้าแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองกลับไปดู
เออ DVD ใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้าฝากไปลองศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะเดี๋ยวไงงั้นเดี๋ยวต้า ส่งปลากับกรีนก่อนแล้วกันนะครับพี่เมฆแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานั่งคุยกันอีกทีนึง
ได้ครับ ได้ครับไว้เจอกันนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับโอเค ครับพี่ อ่ะ โอเคเนาะวันนี้เป็นไงบ้างฟังดูแล้ว
ก็ดีนะคะเนาะอืม
ดูแล้วน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะและแต่ว่าพี่เมฆเขาก็ผู้ดูน่าสนใจเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มั่นใจมากเลยพี่เขาน่าจะช่วยเราประสบความสำเร็จได้เดี๋ยวยังไงปางอาจจะลองศึกษาใน DVD Welcome ดูก่อนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงวันพฤหัสที่พี่เมฆชวนไว้ก็ยังไงปางลองจับเวลาดูคิดว่าน่าจะมาได้ไหมครับ
ก็จริงๆเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวปังขอกลับไปลองดู DVD Welcome ก่อนละกันนะคะพี่ต้าแล้วเดี๋ยวยังไงก็คิดว่าน่าสนใจอะค่ะก็ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็เดี๋ยวคงกลับไปจัดตารางบินนะคะแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูอีกทีวันพฤหัสเนาะ
ได้ได้ได้ครับ เออ โอเคหวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องมะปรางแล้วก็กีอีกครั้งนะ
ได้ครับ
ดีค่ะโอเค
โอเคยินดีรู้จักนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่ต้าขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันครับเลยครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างต้าเมื่อกี้
โอเคนะพี่ทั้งกรีนแล้วก็มะปรางเขาก็ดูน่าสนใจ
อืม อืม
นะครับก็คิดว่าเดี๋ยววันพฤหัสน่าจะมาที่ center ได้
โอ้สุดยอดเลย
นะครับยังไงขอบคุณพี่เมฆมากๆเลยแล้ววันนี้ผมเป็นยังไงบ้างครับเรื่องเกี่ยวกับ5บทบาทผมโอเคนะไหมฮะ
โอ้ยินดีมากๆโหเยี่ยมมากเลยครับต้า
ดีเลยเนาะ
ดีเลย
โอเคก็เดี๋ยวลองมาพี่ประเมินผมหน่อยแล้วกันครับครับ
โอเค ประเมินกันเออโอเค เนาะ